สวัสดีวันนี้เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ฝนตก จริงๆฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะที่ Grindelwald แต่ วันนี้ตื่นเช้ามาคือแบบกำลังจะออกมารอรถบัสเพื่อลงไปในเมืองนะเพราะว่าเดินลงไม่ไหวแน่นอน เพราะว่านี่ฝนตกถนนลื่น ซึ่งเราเดินมาเนี่ย โอ้โห คือดูวิวธรรมชาติดิ โคตรสวยอ่ะ ดูดิ ที่ Grindelwald นะ หมอกลง วิวภูเขาสวย คือในกล้องอ่ะก็ดูสวยนะ แต่แบบของจริงคือแบบ ยิ่งกว่าอีกอ่ะ คือมันแบบมันหาที่ไหนไม่ได้แล้วอ่ะ นอกจากจะมาที่เนี่ย มัน มันยอดเยี่ยมเกินไปอ่ะ <laughs> คืออยากทำอยากมาทำกิจกรรมที่นี่ต่อนะครับ แต่ว่า ฝนมันตกอ่ะ แล้วมัน เวลาไม่พออะ คือแบบอยากไปนั่งกระเช้า อยากไปดูทะเลสาบอ่ะ แต่คือ เวลาไม่พอจริง จริงๆ ถ้าฝนไม่ตกอ่ะ ว่าจะไปนะ แต่ พอฝนตกแล้วมันก็ <laughs> พักก่อน เพื่อความปลอดภัย อันนี้ก็มารอรถบัสนะฮะ คนก็มารอกันเต็มเลย ดูวิวสองข้างทางคือมันแบบ รอบหน้าต้องกลับมา แล้วเจอกัน Zermatt จ้า ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่บนรถไฟแล้วนะกำลังจะไปต่อรถไฟอีกสองขบวน เพื่อที่จะไปที่ Zermatt การเดินทางโดยรถไฟเนี่ยชิลดีนะ เรียกว่าไปเรื่อยๆดี พูดเสียงดังไม่ได้นะ เพราะว่าคนอยู่เยอะ ไม่เยอะหรอกจริงๆอ่ะเกรงใจเขา ต่อไปก็จะไปลงที่เมือง ถ้าออกเสียงไม่ผิดก็น่าจะเป็นเมือง Spice จากนั้นก็จาก Spice นี่ไปที่วิป จากวิปก็ไปที่ Zermatt ก็ประมาณนะครับ น่าจะถึงประมาณบ่ายสอง เดินทางใช้เวลาทั้งหมดด้วยกันประมาณสองชั่วโมง ก็ขอบคุณนะครับ ต้นแบบในการเดินทางของเราก็จากช่องพี่เรย์แมคโดนัลล์ ไอดอลผมเลย นั้นที่พี่แกทำรายการโรมมิ่ง เดินทางโดยรถไฟ ยอด นี่แหละก็ เป็นอีกแรงอีกแรงบันดาลใจ ในการทำวิดีโอนี้ แล้วก็ในการเดินทางครั้งนี้ ถึงจะแบบถ่ายได้ไม่เยอะเถอะ แต่ก็ อย่างน น้อยเราก็ได้ทำ ก็ สู้ไปด้วย ไปได้ไกล เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง Zermatt เรียบร้อยนะครับ มาถึงก่อนเวลาเช็คอินประมาณชั่วโมงนิดๆ ก็โอ้ จริงๆนึกว่าเป็นเมืองเล็กๆนะ แต่ว่า มันเป็นเมืองแบบอยู่ในเขามาก แต่ว่ามีตรอกมีซอยแบบว่าเต็มไปหมดอะ อารมณ์เดิน เหมือนแบบอยู่ สักเมืองหนึ่งอะ มีรถ มีรถของทางโรงแรมมารับพุทธเอ่อนักท่องเที่ยวเต็มไปเลยอะ สวยไปหมดเลย ดูดิ อารมณ์เหมือนอยู่ซูริกเหมือนกันนะ แต่เป็นเมืองในเขาอะ ตอนนี้เราก็จะเดินไปที่พักนะครับ วันนี้อาจจะ วันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ทำอะไรนะ ก็เข้าที่พักแล้วเดี๋ยวมาเดินเที่ยวในเมือง ส่อง หน่อยว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มี plan ว่าจะไปเอ่อขึ้นเขาไปกอนเนอร์กราชนะครับเฮ้ยวันนี้เห็น เห็นเพื่อนรีวิว เคยเห็นเพื่อนรีวิวว่ามีร้านอาหารไทยชื่อว่า รั้วไทยมั้ง ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวเดินทั่วเมืองก่อน โอ้โห ทุกคนมันคือแบบ เวอร์อะมันสวยเวอร์จริงๆเกินไป อารมณ์เหมือนแบบ เป็นญี่ปุ่นอะ แต่คือที่นี่มันคือสวิตอะแล้วมันอยู่ใน Zermatt อะมันคือ the best เลยอะ อะไรมันจะสวยขนาดนี้วะ คือแบบ ยังไม่ต้องรีบไปเข้าที่พักเลยก็ได้อะแล้วฟังเสียงน้ำดิ ใสใช่แล้วดูบ้านโซนฝั่งหลังนู้นก็คือแบบเรียงกันสวยมากอะ มันโกงกันเกินไปแล้ว สวยมากสองฝั่งมุม This is Zermatt ครับ มันสวยจริงนะทุกคน สวยแบบหาที่สุดไม่ได้ สวยเกินบรรยายจริงๆ พรุ่งนี้เราน่าจะขึ้นไปบนเขานะ เมื่อกี้เห็นรถไฟไต่ขึ้นไปละ Golden Garage แต่ว่าเห็นเขาขึ้นมาเงี้ย ไม่รู้ว่าเขาลูกไหน อาจจะลูกนู้นก็ได้ ก็ว่าจะเดินรอบเมืองสักหน่อย แล้วก็ก่อนกลับก็แวะไปกินข้าว จริงๆก็อยากกินอาหารที่นี่นะ เพื่อนมาเที่ยวก่อนหน้า เขาไปกินอาหารไทย ก็ ซึ่งเราติดอาหารไทยอยู่แล้ว ที่อังกฤษที่ออกซฟอร์ดไม่ค่อย จริงๆก็กินนะ แต่ว่ามันก็หารสชาติถูกปากมาแล้วส่วนใหญ่ก็จะกินอาหาร เดิมๆอาหารญี่ปุ่นอย่างเงี้ย อุ้ยดูดิ ดูเขาลูกนั้นดิ โคตรสวย ดูดิ อยู่ไกลๆนั้นปะ ดีอ่ะ ดูดีเวอร์ สวยสัส ขนลุก เห็นแล้วขนลุกจริง ขนลุกยันหน้า ดูดิ นั่นเขาอะไรอ่ะ แมทเทนฮอร์นเหรอ ใช่ไหม เห็นปะเนี่ย นั่นอ่ะ ไกลๆอยู่ตรงนู้นอ่ะ โห มันแบบสวยเกินบรรยายจริง เกินไปแล้ว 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 มันจะสวยทุกเส้นทางบ่ได้เด้อ ตอนนี้ก็ เดินสำรวจ เมืองนะฮะ เดินไปเรื่อยเลย ไม่รู้ตรงไหนเป็นตรงไหนละ เฮ้ย แต่ตอนนี้อยู่แบบว่าอยู่บนเขา เดินขึ้นมาก็ยังมีบ้าน มีโรงแรมให้พักเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ขึ้นไปอีก ซึ่งทางบ้านพักของเราเนี่ยจะอยู่ข้างล่าง ก็คือจริงๆอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกหาทางลงไม่เจอ แล้วก็ร้านอาหารที่นี่ส่วนใหญ่เปิดประมาณ แปดโมงครึ่งนะ ขึ้นไปมุมสูงๆแล้วก็ถ่ายลงมาดีกว่าน่าจะสวย โอ้โหแต่ตรงเนี้ย ชัดมาก ดู สวยเลยอ่ะ มันแบบโอ้ย หาจากที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะ สักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมา จริงบอกเลย ก็เดินกลับมาแถวๆโรงแรมที่พักแล้วฮะ โซนนี้นี่จะเป็นเหมือนแบบโซนที่พัก ที่มันแบบว่าเรียงกันเป็นยอดเขาอะแต่ว่ามีบ้านหนึ่งเว้ยที่พักหนึ่งอะแบบโหมันเป็นดูวิวแบบดูเด่นกว่าเพื่อนอะมันเหมือนเป็นกระจกเว้ย เออ อันนั้นอะไม่รู้ทุกคนเห็นป่ะ <laughs> แต่ว่าในกล้องมันดูไกลไง อืมโซนแถวนี้คือแบบดูเงียบสงบมากเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในเมืองเท่าไหร่แล้วมันจะ มันก็ไกลอยู่อะแต่ว่าแบบมันดูดูสวยกว่า กว่าเพราะมันก็น่าจะเส้นทางประมาณนี้ นี่แต่โซนนี้อะคือ บ้านมันจะเป็นแนวแบบ สร้างแนวแนวเดียวกันอะแต่ว่ามันคือมันดูมี detail แล้วก็น่าถ่ายรูปอะมันดูสวยอะมันชอบผมชอบบล็อกแบบเนี้ย เออ นี่ก็หมดละ เอาเป็นว่าถ้าจะขึ้นไปแนะนำให้ นั่งรถไปดีกว่านะ เพราะว่าถ้าจะเดินก็อาจจะแบบ หมดเรี่ยวหมดแรงกันตั้งแต่ชั้นแรกอะ เพราะมันชันมาก มันอยู่เป็นแบบ ไต่เขาขึ้นไปอะ <laughs> เนี่ยแล้วแบบพวกที่มันจองบ้านสูงๆนี่ ถ้าแบบรถหยุดวิ่งแล้วอยู่ข้างล่างอยู่นี่ทำไงวะเนี่ย <laughs> ดู สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบสาม ตุลเอ่อกันยายนนะครับสำหรับ เช้านี้ประมาณ สิบเอ็ดโมง บรรยากาศประมาณ สี่ถึงห้า องศา สูงสุดคือ หก สำหรับ เมืองนี้นะครับ Zermatt คือหนาว หนาวแบบหนาวเลยอะซึ่งจริงๆก็หนาวตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เมื่อวานแบบยังได้อยู่แต่วันนี้ก็คือแบบเริ่มเย็น คือวันนี้หมอกหนาปั๊บเลยอะดูดิ ไม่เห็นยอดเขาเลยนะ เมื่อวานนี่เห็นอยู่ เมฆครึ้ม วันนี้นะครับเรามี plan ที่จะขึ้นไปเที่ยวที่ เอ่อ ชื่อว่ากอร์เนกราชเอ่อ ข้อมูลนี่น่าจะประมาณความสูงประมาณ สามพัน กับอีก แปดสิบห้า เมตร ซึ่งวันนี้คนเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาซื้อตั๋วกัน แล้วก็ขึ้นไปดูโดยใช้ เอ่อ รถไฟขึ้นไปประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาทีนะ แล้วแบบชุดไม่ได้เตรียมตัวกับการมาเที่ยวขึ้นเขาอ่ะ <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวไปซื้อตั๋วแล้วก็เดินทางกันเลยเหรอ นี่แล้วมีรอบรถไฟให้ดูด้วยนะ โอเค เดี๋ยวลองไปซื้อตั๋วดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวว่ากัน เรียบร้อยแล้วครับ ซื้อมาเรียบร้อย ตอนแรกดูราคา ถ้าเกิดเราไม่มี Swiss Pass เนี่ย ราคากระโดดไปถึง หนึ่งร้อยสิบ สวิสฟรังเลยนะครับ แต่พอมี Swiss Pass แล้วก็โหลดได้ครึ่งนึงอ่ะ จากแบบราคา จริงๆ ราคา one way คือ ห้าสิบห้า สวิสฟรังนะ แต่พอใช้ Swiss Pass คู่กันแล้วมันราคาเดียวกันเลยอะ แต่มันเป็น return อ่ะ เออ คือคุ้มมากเว้ย แนะนำเลยซื้อ Swiss Pass มันแบบลดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไปรอบนี้เลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวเจอข้างบนจ้าดูเขาแต่งตัวกันดิ แล้วดูเราแต่งตัว ไม่มีความพร้อมใดๆทั้งนั้น ขาวโพลนไปหมด แถมหิมะตกด้วยนะฮะ ดูดิ ทุกอย่างขาวไปหมด สวยมาก สวยมาก <laughs> เห็นแต่อะไรก็ไม่รู้ แต่แบบว่าโรงโรงโรงแรมที่พงที่พักที่นี่คือดีมาก สวยมุมสวย ถ้าเกิดหมอกหายนี่คือนี่เลยนะเนี่ย มองเห็นวิวข้างล่างสวยมาก มีแต่หมอก ดูดิ หิมะตก เรามาเร็วเกินไปว่ะ <laughs> แต่ฝั่งนี้ฟ้าเปิดแล้วนะ จริงๆเราสามารถเดินลงไปได้นะ แต่ว่าไม่ใช่ทางนี้ ต้องเป็นอีกทางนึง โอ้โห ดูเสื้อดิ ไม่ไหวแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวไปหาที่ร่มกันนะ หิมะ โอ้ย นี่แบบเป็นแบบครั้งที่สองครั้งที่สามนะที่ได้จับหิมะเนี่ย ขาวโพลน ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดของ <laughs> ลืมชื่อเลย Golden Garage นะครับเอ่อจริงๆอยากขึ้นมาดูวิวแต่แบบ <laughs> มันมีแต่หมอกอะไม่มีอย่างอื่นเลย แต่คือแบบเดินมาแล้ว เหนื่อย ความกดอากาศคือแบบ อืม ชวนแบบว่าจะเป็นลม ง่วงนอนมากเลยนี่ เหมือนแบบความกดอากาศมันต่ำแล้วมันหายใจไม่ทันสายอยากขึ้นมาเห็นมาดูแมทเทนฮอร์นนะ แต่แบบทุกอย่างแม่งบังหมดแล้ว แต่เราจะสามารถรู้ได้จากกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ นี่นี่ข้างในมันจะแบบว่ามีคำบอกว่าตรงไหนคืออะไร เห็นปะดูดิ เสียดายไม่ได้เห็นแมทเทนฮอร์นตอนนี้ ข้างล่างคือแบบ ว้าว สามารถลงเดินลงไปได้แล้วนะ ใครมีโอกาสก็ แนะนำให้มานะ สักครั้งในชีวิต ทำไมเขาต้องเรียงหินกันตลอดเลยวะ แบบว่าเวลามาเมืองหนาวเนี่ย เคยสงสัยกันปะ สวยมาก ข้างล่างก็มีทะเลสาบ ข้างบนก็หิมะปกคลุมเขา ดูดิ สวยไปหมด เยี่ยมยอดมากเลยครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วนะฮะ ก็ท้องฟ้าเริ่มโปร่ง สวยมาก ดูวิวข้างหลัง นี่ไง นี่รถไฟเพิ่งออกไป เดินมาไม่ทัน สวยมากครับตอนนี้ พอแดดออกแล้วแบบฟ้า เออเมฆเริ่มโปร่งแสงนี่คือแบบ คือมันดีอะ สวยมาก คุ้ม คุ้มแล้ว ทุกคน แล้วตอนนี้รถไฟก็มา แต่พอจะลงรถไฟทีนี้เห็นแมทเทอร์ฮอร์นแล้วเว้ย เฮ้ย เป็นบุญตาแล้ว นี่เลย เห็นถึงจะนิดเดียวก็เถอะ เห็นไหม นี่ไงแมทเทอร์ฮอร์น แมทเทอร์ฮอร์นอยู่ไม่ไกล โอเคแล้ว ไป แล้วเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันครับ ยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นอยู่ตรงโน้นนะมุมนี้คือสวยมาก มุมสองข้างทางก็สวย ให้ดูใกล้ๆเลย กอนกราชอยู่ใกล้ๆนี่เอง เอ้ยไม่ใช่ อะไรวะ แมทเทอร์ฮอร์น สบาย ถือว่าคุ้มแล้วฮะสำหรับวันนี้ก็ไม่มี plan อะไรละ ตอนเย็นก็รอ รอเวลา relax วันนี้ rest day นะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ตอนเย็นอาจจะเดินเที่ยวเมืองอีกสักหน่อย แล้วก็ แล้วไว้ รอบหน้า ทริปหน้าจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ คุ้มมากสำหรับ ห้าสิบห้า ฟรังก์ สวัสดีทุกคนนะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน วันนี้เป็นวันที่ เราต้องเดินทางต่อ จาก Zermatt ไป เวเว่นะครับ ก็รู้สึก ยังไม่อยากไปจากที่นี่เลย เพราะที่นี่มันสวยมาก แต่ก็เราก็ต้องเดินทางต่อไปยังเป้าหมายที่เราวางไว้ตาม plan นะครับ ก็เราจะไปพักที่เวเว่สองคืน เช้าวันนี้อากาศแบบว่าเย็นสบายมาก แดดออกเปรี้ยง ตอนนี้เป็นเวลาแบบ สิบโมงนิดๆ เดี๋ยวเราจะไปที่สถานีรถไฟแล้วก็ต่อรถกันไปที่เวเว่นะครับ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงก็รอดู รอติดตามการเดินทางของ ผมต่อนะครับ วันนี้แดดดีว่ะ แดดเปรี้ยงเลย ไม่เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานมีแต่หมอก วันนี้มีแต่แดด แต่บรรยากาศดีเหมือนเดิม ดู ชอบเสียงน้ำมาก บ้านโซนฝั่งนี้ก็สวย See you next time Zermatt I will come back นะ ไป เดินทางต่อจ้า